อยากฝากเงินจากต่างประเทศเข้ามาลาวหรือว่าคนลาวมีวิธีการรับเงินที่ส่งมาจากต่างประเทศจั่งใดในคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกับช่อง Thip channel ซึ่งในคลิปนี้ก็จะมาเฮ็ด วิธีส่งเงินจากต่างประเทศมาลาวหรือว่าคนลาวรับเงินจากต่างประเทศได้ด้วยวิธีใดมีวิธีใดแน่เนาะท่านผู้ชมซึ่งก็จะมีอยู่สามวิธีหลักๆด้วยกันเนาะที่ทิพย์ใช้รับเงินจากต่างประเทศหรือว่าอ่าสามวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ใช้ในลาวนั่นเองเนาะซึ่งวิธีที่หนึ่งก็คือโอนผ่านบัญชีหาบัญชีหรือว่าโอนผ่านบัญชีไทยหาบัญชีไทยแน่นอนว่าการโอนผ่านบัญชีไทยหาบัญชีไทยนั่นคือโอนเงินจากไทยเข้ามาลาวเนาะซึ่งวิธีตัวนี้ก็คือเป็นวิธีที่คนลาวนิยมที่สุดก็คือเวลาที่ไปทำงานอยู่ไทยแล้วอยากฝากเงินมาลาวหรือว่าอยากส่งเงินมาให้ทางบ้านหรือว่ามาให้พ่อแม่คนลาวที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยก็จะใช้วิธีนี้ซึ่งก็คือที่พี่น้องทางฝั่งไทยก็ฮู้ดีเนาะโอนเงินไป ไปธนาคารไทยไปธนาคารอื่นโอนได้ทั่วทั่วทุกสาขาทุกบัญชีแม่นบ่ทุกธนาคารอันนั้นก็คืออ่าคือคนลาวอยู่พี่ที่มีบัญชีไทยเนาะที่ว่าไปไทยแล้วเปิดเป็นบัญชีไทยแล้วเวลาเพิ่นมาอยู่ลาวเพิ่นก็จะรับโอนเงินจากไทยมาลาวเนาะซึ่งก็เลยแบบว่าอันก็เก็บค่าธรรมเนียมคือสมมุติว่าพี่น้องฝากมาให้ทิพย์จังซี่เนาะฝากจากไทยมาลาวโดยโอนเข้าบัญชีนี่ซึ่งเวลาที่ทิพย์ไปหาเงินอยู่ทางลาวนี่เขาก็สิหักเงินจากทิพย์เนาะก็คือคือบ่อนที่ทิพย์เคยไปเอาหันประมาณ สามพัน ลงมานี่ก็จะเก็บประมาณหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ สามพัน หา เจ็ดพันสองร้อย หรือว่า เจ็ดพัน หา หมื่นหนึ่ง ก็จะเอาอ่าสามร้อยบาทเนาะท่านผู้ชมแต่ว่าก็มีอ่าคนที่ทิพย์ใช้บริการตลอดค่ะเนาะก็เพิ่นจะเอา หมื่นหนึ่งต่อสองร้อยเนาะถ้าไปเอาเป็นหัวถ้าไปเอาฮอดหมื่นแล้วจึงไปเอาหันก็จะเสียแต่สองร้อยบาทเพราะว่าทิพย์ใช้ตลอดเนาะโดยเฉพาะตอนพี่น้องฝากมาเพื่อร่วมกิจกรรมอันนั้นก็คือเป็นวิธีที่หนึ่งนั่นเองเนาะ ส่วนวิธีที่สองก็คือการโอนเงินผ่านอ่าบริการ moneygram หรือว่า Western Union เนาะซึ่งอันนี้เป็นหยังทิพย์จึงว่า moneygram หรือว่า Western Union เพราะว่าสองอ่าแบรนด์เนาะ สองแบรนด์ตัวนี้บ่ว่า moneygram หรือว่า Western ก็คือจะฝากแบบเดียวกันนั่นเองซึ่งก็คืออ่าเวลาที่จะฝากมา เพิ่นจะฝากมาจั่งใดเนาะเพิ่นต้องการข้อมูลหยังแหน่ผู้ที่อยู่ต้นทางบ่ว่าจะเป็นอเมริกาแคนาดาหรือว่าฝรั่งเศสบ่อนใดก็แล้วแต่เนาะที่อยู่อ่าทางต่างประเทศเพิ่นต้องการข้อมูลหยังจากคนลาวหรือว่าอ่าจากผู้ที่รับเงินในลาวก็คือต้องการเพียงแต่ชื่อกับนามสกุลเท่านั้นเนาะซึ่งก็ อ่ อ่าบัดนี้เฮาสิให้ชื่อนามสกุลนี่ต้องให้แบบใดเนาะก็คือคือปกติทิพย์รับเงินนะทิพย์จะใส่พาสปอร์ตรับเพราะว่ามันจะ spell เป็นภาษาอังกฤษเวลาเขียนภาษาอังกฤษมาทิพย์ก็เอาเอ่อหนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษไปรับเลยมันก็สะดวกเนาะต่างแต่ว่าคือบัดนี้อ่าข้อควรระวังก็คือถ้าสมมุติว่าชื่อที่เป็นภาษาลาวกับชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษ spell บ่ตรงกันเวลาไปรับมันก็สิมีปัญหาเนาะคือสมมุติว่าถ้าพี่น้องทางอ่าต่างประเทศส่งเงินมาใส่ชื่อทิพดาพรอ่าสมมุติว่าทิพดาพรไซยลินส่งเป็นภาษาอังกฤษคือทิพดาพรไซยลินก็จะเขียนแบบนี้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นนามสกุลทิพย์ไซยลินในภาษาอังกฤษจะเขียนแบบนี้ไซยลินแต่ว่าหยะหัน G N A เนาะหยะคือตอนที่ทิพย์ไปเฮ็ดพาสปอร์ตหันอ่ากงซูลเป็นคนเขียนให้ทิพย์เนาะ G N A หยะเนาะอ่าส่วนลิ้นอิหยังปกติดีถ้าแบบเพิ่น spell จังซั่นมาให้หรือว่าผู้ฝากเงินใส่ชื่อตามตัวนี้มาให้ทิพย์ถ้าทิพย์จะไปเอาอ่าบัตรประจำตัวเนาะที่มันเป็นภาษาลาวไปรับแน่นอนว่าบ่ได้เพราะว่าถ้าถ้า spell แท้ๆเนาะถ้า spell ตามชื่อภาษาลาวของทิพย์นะหยะลิ้นนะหยะมันต้องเป็น Y A มันจึงได้ฉะนั้นการที่ทิพย์จะเอาพาสปอร์ตไปยืนยันเอาเอาอันบัตรประจำตัวไปยืนยันแล้วก็ชื่อมัน spell บ่ตรงกันจังซี่มันบ่ได้เนาะแล้วเป็นหยังชื่อทิพย์คือบ่ตรงกันเพราะว่าตอนที่อ่าทิพย์ไปเฮ็ดอันน่ะพาสปอร์ตนะทิพย์บ่ได้เขียนเป็นภาษาอังกฤษเนาะและคนอยู่กงซูลน่ะเป็นคนเขียนให้ทิพย์ว่าเขาว่าต้องเฮ็ดจังซี่หยะนะเขาเขียนตามภาษาฝรั่งเนาะฉะนั้นมันก็เลยอ่าเป็นแบบนั้นเนาะท่านผู้ชมอันนี้สำหรับชื่อต้องใส่มันถูกคือถ้าว่าคนที่จะรับเงินบ่มีเอกสารเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าบ่มีอันน่ะเขาเอิ้นว่าบ่มีอันพาสปอร์ตเนาะก็ใช้สำมะโนครัวหรือว่าใช้บัตรประจำตัวไปรับได้แต่ว่าต้อง spell ภาษาอังกฤษให้มันถูกต้องตามภาษาลาวและมันก็บ่มีปัญหาสามารถรับได้เนาะท่านผู้ชมทั้งทั้ง Western เด้อทั้ง Western ทั้งอ่า MoneyGram คือกันเนาะอันนี้ก็เวลาที่เฮาเข้าไปคนอยู่ต่างประเทศโอนเงินมาให้เฮาเขาก็จะมีฟอร์มให้เนาะเขียนรายละเอียดแล้วก็อันนี้ที่อันนี้ได้มานี่ก็คือจะเป็นฟอร์มรับเงินอ่าของ MoneyGram เนาะอยู่ลาวซึ่งก็จะเขียนหยังแหน่เนาะเฮาต้องได้ข้อมูลดีๆเวลาที่เฮาจะไปรับเงินอ่าสำคัญที่สุดก็คือหนึ่งรหัสแปดตัวเลขเนาะสำหรับ MoneyGram จะมาเขียนใส่นี่อันที่สองก็คือชื่อของผู้อ่าผู้ส่งมาชื่อกับนามสกุลเขาแม่นหยังเนาะเพื่อจะเอามาเขียนเวลาที่เฮากรอกฟอร์มแล้วก็เฮาต้องรู้ว่าเงินอันนี้เนาะคือทิพย์จะอธิบายตามนี้อันที่หนึ่งก็คือเลขหมายอ้างอิงรับเงินแปดตัวเลขแล้วอ่าแปดตัวเลขเอามาแต่ไซเนาะมีมีคนถามในคลิปก่อนที่ทิพย์เคยลงเดี๋ยวทิพย์จะมาอ่านเนาะ อ่าหมายเลขอ้างอิงแปดตัวเลขมาใส่นี้เนาะ ตอนนี้เราต้องเอานำผู้ส่งผู้ส่งเงินให้เราเวลาส่งเงินแล้วเพิ่นจะได้รหัสแปดตัวเลขหันเพิ่นต้องส่งเงินมาให้เรากับชื่อคนส่งหันส่งมาเพื่อเราจะมาเขียนใส่ในนี้ อันที่สองก็เขียนชื่อนามสกุลเราที่เราจะรับเงินเนาะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดเราแล้วก็ประเทศที่เราเกิด แล้วก็ที่อยู่ที่เราอยู่ปัจจุบันอยู่ไสก็เขียนใส่ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เนาะอ่าแล้วก็ข้อมูลอันน่ะผู้ส่งเงินนี่เด้ผู้ส่งเงินก็จะมีชื่อนามสกุลใส่นี่แล้วก็อันน่ะอันน่ะในนี้เพิ่นบ่ได้ให้ใส่ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้รับผู้ส่งบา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 งฟอร์มมันสิถามเนาะคืออีกฟอร์มหนึ่งหั้นแต่เดี๋ยวนี้สงสัยเพิ่นเปลี่ยนฟอร์มใหม่ละแล้วก็อันนี้ก็ผู้รับเงินเนาะลายเซ็นแล้วก็อันนี้ก็คือเขียนใส่จำนวนเงินที่ส่งมามาเท่าใดเนาะก็แค่นี้แล้วก็เราก็เอาเอกสารอ่าของเราไปยั่งยืนรับเงินเนาะบ่ว่าจะเป็นพาสปอร์ตก็ได้หรือว่าสำมะโนครัวก็ได้บัตรประจำตัวก็ได้เนาะอ่าสำหรับ MoneyGram แล้วก็ Western Union เนาะ Western Union นี่ก็จะคล้ายๆกัน คือ Western Union นี่ก็จะมีอ่าตัวนี้จะเป็นสิบตัวเลขเนาะรหัสรับเงินก็เอานำผู้ส่งผู้ส่งจะส่งมาให้เราต่อเนาะสำหรับรหัส แล้วก็จำนวนเงินเขียนใส่นี้แล้วก็ผู้ส่งส่งจากเมืองแขวงรัฐหรือว่าประเทศใดเนาะอ่าแล้วก็อันนี้ชื่อนามสกุลผู้ส่งเนาะแล้วก็อันนี้ก็ผู้รับเงินเนาะอันนี้ฟอร์มที่เขียนเมื่อก่อนนะอ่านามสกุลผู้รับเงินชื่อนามสกุลแล้วก็ที่อยู่ของเราเนาะแล้วก็ในนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรติดต่อซะนี่อ่าแล้วก็เพิ่นจะถามว่าเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอิหยังเนาะอาชีพของผู้รับเงินแล้วก็เงินนี้ส่งมาเพื่อจุดประสงค์หยังเนาะเราก็เขียนใส่นี้แล้วแล้วก็เราก็เซ็นเนาะเซ็นแล้วแล้วก็เอาพาสปอร์ตหรือว่าบัตรประจำตัวหรือว่าอันน่ะสำมะโนครัวยั่งยืนเอาเนาะท่านผู้ชมซึ่งบัดนี้อ่าอันว่ามันก็จะมีคำถามเนาะว่าอันน่ะรับได้อยู่ธนาคารใดแหน่คือเวลาที่เพิ่นฝากมาพี่น้องฝากเงินมาให้จังซี่น่ะคนลาวที่จะรับอยู่พี่รับได้อยู่ธนาคารใดแหน่คือถ้าเป็น MoneyGram เนาะที่ที่เพิ่นนี่ก็คือจะมีหลักๆก็คือจะมีการค้าหรือว่า บี ซี แอล บี ซี อี แอล เนาะหรือว่าธนาคารการค้าต่างประเทศสองมาก็คือ เจ ดี บี ส่วนธนาคารอื่นก็บ่ฮู้ว่าธนาคารใดอีกเนาะส่วนหลายที่จะไปแต่สองธนาคารนี้และก็อีกที่เหลือก็คือจะเป็นห้างที่เป็นสาขาของ MoneyGram ที่จะเป็นห้างแลกเงินที่เพิ่นมักจะอันสมัครเป็นสาขาของ MoneyGram เนาะก็รับได้บ่อนใดที่ว่ามีป้าย MoneyGram ก็สามารถรับได้และก็ถ้าเป็น Western Union เนาะรับได้อยู่ไส Western Union ก็คือจะมีอยู่ธนาคารพัฒนาลาวและก็มีอยู่กสิกรรมและก็มีอยู่อ่าธนาคารเวียดที่บ่แน่ใจว่าอิหยังเนาะบ่จื่อเนาะมันก็จะมีหลายถ้าบ่อนใดที่เพิ่นมี MoneyGram หรือว่ามี Western เพิ่นก็จะมีป้าย Western อยู่เนาะอันนี้แต่ว่า อ่า Western Union นี่ทิพย์ยังบ่เห็นว่าเป็นสาขาแบบเป็นร้านร้านให้บริการนี่ยังบ่เห็นเนาะส่วนหลายจะมีอยู่ในธนาคารเนาะนี่อันนี้ก็คือสำหรับสองทางการอันรับเงินผ่าน Western และก็ MoneyGram
ทิปจื่อได้ว่ามีคลิปหนึ่งที่ทิปเคยเฮ็ดมาก่อนก็คือคลิปรับเงินจากต่างประเทศหรือว่ารับเงินจาก MoneyGram เฮ็ดจั่งใดเนาะแล้วก็มีคำถามอยู่ในนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวจะมาตอบเผื่อว่าอาจจะเป็นความรู้ใหม่ให้ผู้ที่ยังบ่ทันได้เคยอ่าได้ใช้บริการของ Western หรือว่า MoneyGram มาก่อนเนาะอันนี้เป็นคลิป MoneyGram เนาะพี่ที่ก็มีคนถามส่วนหลายก็เป็นคนลาวเนาะเพิ่นมาถามเพิ่นอันนี้ก็น้อยอ่าวงดารานะเพิ่นว่าฝากมา ฝากมามัน MoneyGram ก็ได้ถ่ายพาสปอร์ตให้เขาว่าเนาะก็คืออ่าพาสปอร์ตเฮาถือไปเนาะเวลาที่รับเงินเพิ่นก็จะก๊อปปี้เอาเนาะถือตัวแท้ไปอ่าแล้วก็ต่อมา วี แซด พี เนาะถามว่าเฮาต้องเฮ็ดแบบใดที่จะให้เขาเจ้าฝากมาให้ทำอิฐเนาะถ้าเวลาที่จะมีคนอยากฝากเงินมาให้เฮาเนาะสิ่งที่เฮาจะเฮ็ดก็คือเอาชื่อนามสกุลเฮาให้เพิ่นเนาะแล้วก็จบเนาะพี่น้องแต่ว่าต้อง spell ถ้าสิเอาชื่อเป็นภาษาอังกฤษให้ก็ให้มันถูกตามชื่ออ่าพาสปอร์ตหั้นเนาะหรือว่าถ้าจะเอาชื่ออ่าเอ้ยต้องเอาชื่อเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วหมายถึงว่าถ้าจะเอาอ่าพาสปอร์ตไปยืนยันเอาก็ต้องให้ spell ให้มันถูกตามพาสปอร์ตเนาะชื่อเฮาหั้นเฮาจึงรับได้ถ้าสมมุติว่าเฮาใส่ชื่อภาษาอังกฤษไป spell แบบหนึ่งหั้นนะแล้วเวลาไปรับเงินพาสปอร์ตก็เป็นอีกอย่างหนึ่งรับบ่ได้ผิดตัวหนึ่งก็คือรับบ่ได้เนาะท่านผู้ชมถ้าจะแบบจะเอาบัตรประจำตัวไปก็ต้อง spell ภาษาอังกฤษหั้นให้มันตรงกับภาษาลาวหั้นเนาะเอาแต่ชื่อนามสกุลให้เนาะเวลาคนสิฝากเงินมาให้เขียนแล้วเอาไปลงอยู่ไสเนาะถ้ารับอยู่ธนาคารการค้าเวลาเขาไปก็จะมีฟอร์มแล้วก็เฮาเขียนแล้วแล้วเฮาก็ไปยื่นให้พนักงานมันจะมีเคาน์เตอร์เขียนว่ารับเงิน MoneyGram เนาะแล้วก็ต่อมาเนาะอ่ามีคำถามว่าถ้าเฮาได้รางวัลจากต่างประเทศเป็นเงินสดเฮาจะเฮ็ดจั่งใดเนาะถ้าสมมุติว่าเฮารับเงินอยู่ต่างประเทศแล้วเฮาอยู่ในต่างประเทศเฮาอยากฝากเงินมาลาวเฮาบ่อยากถือเงินสดเฮาก็ฝากผ่าน MoneyGram ได้โดยการที่เอาชื่อนามสกุลผู้รับอยู่ทางฝั่งลาวเนาะใส่อ่าแล้วก็ส่งมาเนาะแล้วก็คนอยู่ทางลาวก็สามารถรับได้เลยเนาะสามสิบนาทีก็ได้รับได้สิบห้านาทีหาสามสิบนาทีอ่าหรือว่าถ้าเฮาอยู่ลาวนี่แล้วอั่นรางวัลอยู่ต่างประเทศเฮาก็ให้เพิ่นฝาก MoneyGram มาให้ก็ได้เนาะเอื้อยน้องขอถามแหน่เขาเจ้าฝากเงินมาแต่ประเทศมาเลเซียน้องสามารถรับเอาได้อยู่ไสแด่เอาไปรษณีย์ได้บ่เนาะคือต้องถามว่าคนที่อยู่มาเลเซียฝากผ่านตัวใดมาฝากผ่าน MoneyGram หรือว่าฝากผ่าน Western Union หรือว่าอ่าฝากผ่านไปรษณีย์ส่วนหลายคนที่ฝากเงินแต่ต่างประเทศมาลาวก็จะใช้บริการ MoneyGram หรือว่า Western Union เนาะเพราะว่าเป็นงานเป็นการโอนเงินจากต่าง เอ่อ ไปต่างประเทศได้เนาะพี่น้อง แต่ว่าคืออยู่ในไปรษณีย์นี่ทิพย์เคยไปตอนนั้นมันจะมีอ่าบริการ Western Union อยู่ในหั้นเนาะเพิ่นจึงว่าไปเอาอยู่ในไปรษณีย์หั้นเนาะ อ่า แล้วก็ต่อมาสบายดีน้องอยากรู้ว่าเขาเจ้าฝากเงินมาแต่อเมริกา แล้วเขาแคปหลักฐานสลิปการโอนเงินให้แล้วเฮาอยู่ลาวแล้วควรเฮ็ดแนวใดจึงจะได้เงินที่เขาส่งมาให้แล้วน้องรบกวนเอื้อยบอกรายละเอียดให้ฟังแหน่เพราะน้องต้องการใช้เงินเนาะก็คือที่อธิบายไปเนาะเวลาไปรับเงินก็จะเป็นประมาณนั้นก็คือเขาจะเอาอ่าสลิปที่เขาโอนมามันจะมีอ่ารหัสแปดตัวเลขหั้นเนาะกับชื่อผู้ส่งแล้วก็เอาไปเขียนใส่แบบฟอร์มที่เขาเข้าไปธนาคารแล้วเพิ่นจะมีแบบฟอร์มให้เราแล้วเราก็เขียนแล้วก็ส่งให้พนักงานพร้อมบัตรอ่ายืนยันตัวตนเราบ่ว่าจะเป็นพาสปอร์ตสำมะโนครัวหรือว่าบัตรประจำตัวหั้นเนาะต่อมาเสียค่าบริการเท่าใดเนาะ คือค่าบริการในการรับเงินจาก MoneyGram หรือว่า Western Union นี่ตามที่ที่ไปเอาหลายบ่อนนี่บ่มีเนาะคืออยู่ตามธนาคารต่างๆนี่จะบ่มีและก็ที่เคยไปรับอยู่แก่งกอกสะหวันและก็ไชสมบูรณ์และก็ปากเซเนาะพี่น้องกรณีที่รับเงินอยู่ในอ่า ธนาคารทุกบ่อนคือบ่ได้เสียค่าธรรมเนียมใดๆเนาะแต่ถ้ารับเงินอ่าจาก MoneyGram ในห้างห้างบริการทั่วไปคือ MoneyGram นี่บ่เฉพาะแต่มีอยู่ในธนาคารบางเทื่อมันก็จะมีแบบคนไปสมัครเป็นสาขาเพิ่นก็สามารถอ่าบริการ MoneyGram ได้ฉะนั้นเวลาที่ไปเอาเงินที่เคยไปเอาแต่ละบ่อนนี่คือบ่ได้เสียแต่ว่าที่เคยไปเอาอยู่ปากเซเนาะห้างบริการอยู่ปากเซเพิ่นเก็บเงินทิป ห้าพัน เพิ่นบอกว่าเป็นค่าเจียค่าบิกค่าซอค่าฟอร์มที่ทิปเขียนหั้นเนาะนี่อันนี้ก็เป็นแต่ว่าก็คือสิเป็นบางขงเขตที่เขาเอาติบ่ <laughs> อันนี้ก็ แล้วแล้วแต่บ่อนเนาะ แล้วก็ คำถามต่อมา MoneyGram มีอายุการรับเงินบ่คือ MoneyGram นี่จะมีอายุการรับเงินเจ็ดมื้อถ้าภายในเจ็ดมื้อนับตั้งแต่ที่มือผู้ส่งฝากมาแล้วเราบ่ได้ไปเอาเงินก็คือเงินก็จะตีกลับไปเนาะทั้ง MoneyGram ทั้ง Western Union คือเจ็ดมื้อเด้อพี่น้องแล้วก็ต่อมาขอถามแด่เลขรหัสแปดตัวเอามาแต่ไสเนาะเลขรหัสแปดตัวเอามาจากผู้ส่งเวลาผู้ส่งไปฝากเงินให้เฮาเพิ่นก็จะได้รหัสแปดตัวเลขเนาะฉะนั้นเราก็ต้องถามเอารหัสแปดตัวเลขนำผู้ส่งแล้วก็ชื่อนามสกุลของผู้ส่ง ต่อมานอกจากธนาคารการค้ามีธนาคารหยังแหน่ที่เอาเงินจาก MoneyGram ได้นอกจากธนาคารการค้าก็คือจะมีธนาคาร เจ ดี บี เนาะหรือว่าตามห้างย่อยทั่วไปที่เพิ่นให้บริการ MoneyGram บ่อนใดที่มีป้าย MoneyGram สามารถรับเงินได้เลยซึ่งถ้ารับอยู่ในธนาคารนี่ก็จะรับได้แต่จันทร์ถึงศุกร์ถ้ารับอยู่ในห้างน้อยทั่วไปที่เพิ่นสมัครเป็นสาขาของ MoneyGram ก็คือจะบางเทื่อบางห้างอาจจะเปิดฮอดวันเสาร์ก็มีเนาะ อ่าแล้วถ้าเป็น Western Union นี่ก็จะรับคือกันเนาะแต่ว่า Western Union จะมีแต่ในธนาคารจะบ่มีในห้างนอกเนาะ แล้วก็ต่อมาอยู่ทวีปอ่าอ่าอยู่ทวีปแอฟริกาใต้โอนเงินผ่าน MoneyGram ได้บ่ถ้าว่าอยู่พุ่นมีเอ่อป้าย MoneyGram หรือว่าบริการ MoneyGram ฝากได้เนาะฝากแต่ MoneyGram อยู่พุ่นมาลาวได้ รับได้อยู่ธนาคารการค้าทุกสาขาเลยบ่เนาะ รับอ่าได้ทุกสาขาเนาะสำหรับ MoneyGram หรือว่าบ่อนใดที่มีป้าย MoneyGram รับได้เลย แล้วก็ต่อมามื้อหนึ่งสามารถรับเงินได้ MoneyGram เท่าใดหรือว่าโอนสูงสุด เอ่อเท่าใดในหนึ่งมื้อเนาะอันนี้คือทิพย์เคยไปรับเงินอยู่ธนาคารการค้าต่างประเทศลาวสาขาสะหวันนะเขตเนาะแล้วก็เอ่อตอนนั้นทิพย์รับอยู่สี่มีสี่บิลเนาะในมื้อนั้นแล้วถ้ารวมสี่บิลน่ะจะมาประมาณพันพันกับซาวเหรียญเนาะพี่น้องมื้อนั้นทิพย์รับไปแล้วสามบิลเหลือบิลหนึ่งเพิ่นว่ารับบ่ได้เพราะว่ามันเกินอัตราแล้วเพิ่นบอกว่าอ่าอาทิตย์หนึ่งจะรับได้แต่สามบิลเนาะแล้วบัดนี้ทิพย์ก็เลยหลังจากนั้นทิพย์ก็บ่ได้มารับทิพย์ก็รอท่าอาทิตย์ต่อไป แล้วบัดนี้อาทิตย์ต่อไปหั้นทิพย์ไปรับอีกธนาคารหนึ่งเพราะว่ามันไกลเด้ธนาคารการค้าอยู่แก่งกอกหั้น มันบ่มีการค้าเนาะทิพย์เลยไปรับอยู่เอ่อ เจ ดี บี แล้วทีนี้พนักงานอยู่ เจ ดี บี บอกว่ามันมันบ่เกี่ยวเนาะเพราะว่าที่ที่พาเว้าสู่เพิ่นฟังว่า <coughs> ที่ไปรับสี่บิลแล้วมันเพิ่นบอกว่ามันเกินอัตรารับบ่ได้แล้วเนาะแล้วเพิ่นว่ามันบ่เกี่ยวมันบ่ได้เกี่ยวว่าจักบิลเนาะอัน อ่ามันรับได้ตลอดทิพย์ก็เลยงงว่าตกลงว่าอาทิตย์หนึ่งได้สามบิลแท้บ่หรือว่าอัน หรือว่าเป็นเฉพาะธนาคารการค้าที่รับอาทิตย์ได้ อาทิตย์หนึ่งได้สามบิลเนาะสำหรับ MoneyGram ส่วน เจ ดี บี บ่จำกัดเนาะ ก็ยังงงอยู่ว่าตัวใดข้อมูลมันตัวใดถูกแท้เนาะ หรือว่าแล้วแต่อาจจะแบบนโยบายบ่คือกันของสองธนาคารก็เป็นได้เนาะ อันนี้ก็ข้อมูลบ่ชัวร์เนาะพี่น้องแต่อันนี้จากประสบการณ์จริง แล้วเพิ่นบอกว่าหาเงินมื้อหนึ่งสูงสุดได้เท่าใดทิพย์ฮู้มาแต่ว่าเดือนหนึ่งหรือว่าครั้งหนึ่งฝากเงินได้บ่เกิน สองพันห้าร้อย ดอลลาร์หรือว่าต่อปีก็คือบ่เกินยี่ ยี่สิบห้าพัน ดอลลาร์ต่อปีเนาะถ้าสมมุติว่าคนใดที่โอนเงินเกินนั้นก็จะถูกโดนบล็อกชื่อก็จะฝากมาอีกบ่ได้เนาะ ซึ่งหลายคนก็โดนมาแล้วเนาะทุกคน <laughs> ที่เคยเห็นมาเนาะมีพี่น้องหลายคนฝากมาบ่ได้ แล้ววันนี้ผู้รับก็คือกันผู้รับเขาก็จะมีแบบว่าอ่า maximum เนาะซึ่งรับได้สูงสุดเท่าใดแต่ว่าที่พันบ่ฮู้ว่าสูงสุดได้เท่าใดเนาะแต่ว่าตอนนี้ที่ฮู้มาก็คือว่าพาสปอร์ตที่ใส่รับเงินบ่ได้แล้วสำหรับ MoneyGram เพราะว่าหยังเพราะว่าทิพย์เคยช่วงผ่านมานี่เคยรับเงินจากต่างประเทศมาหลายเพราะว่าเฮ็ดกิจกรรมช่วยเหลือสังคมเนาะฉะนั้นก็มีผู้นั้นผู้นี้ส่งมาร่วมเฮ็ดกิจกรรม แล้วก็เลยแบบชื่อที่มันเต็มเนาะตอนนี้ก็เลยแบบว่ารับบ่ได้รับบ่ได้เอ่อเพราะว่าพาสปอร์ตที่กับชื่อชื่อภาษาลาวเอ้ยนามสกุลในพาสปอร์ตกับนามสกุลในภาษาลาว spell บ่ตรงกันเนาะในพาสปอร์ต spell ตามภาษาฝรั่งแต่ว่าอ่าเวลาเราไปรับเงินถ้าเราเอาเอกสารที่เป็นภาษาลาวไปรับเงินหั้นนะเขาจะให้ไป spell ให้มันถูกต้องตาม ภาษาอังกฤษเนาะพี่น้องแล้วบัดนี้ ตอนนี้ก็เลยว่าอ่าโจะโจะซื้อโจะการเอาพาสปอร์ตไปหาเงินเนาะเดี๋ยวนี้เอาจะเริ่มเอาอ่าบัตรประจำตัวไปยืนยันรับเงินมื้อแรกก็คือมื้อนี้เนาะพี่น้องก็ได้เปลี่ยนเนาะอีกประมาณ สองสาม เดือนแล้วจึงไปใส่พาสปอร์ตใหม่ลองเบิ่งเนาะว่าสิสิรับได้บ่นี่เนาะก็คืออันนี้ก็คือข้อควรระวังเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดฝากเงินมาหรือว่าผู้ใดรับเงินเนาะแล้วก็ต่อมาอ่าแล้วก็อันนี้คือกันเนาะ Western Union ก็คือกันเด้อพี่น้องแบบเดียวกับ MoneyGram แล้ววันนี้ต่อมาสมมุติเฮาคนลาวแต่อยู่ไทยหาเงินอยู่ไทยได้บ่ได้เนาะพี่น้องคืออ่าเวลาเฮาไปหาเงินเขาก็ต้องการแค่ชื่อเฮากับอ่าเอกสารยืนยันเฮาว่าแม่เฮาแม่นคนที่คนนั้นฝากเงินมาให้แท้บ่เนาะถ้าคนลาวแต่ว่าอยู่ไทยพี่น้องจากอเมริกาจะส่งเงินให้อยู่ไทยก็ต้องเวลาฝากเงินก็ต้องระบุว่าส่งไปไทยเนาะบ่แม่นระบุว่าส่งมาลาวแต่รับอยู่ไทยบ่ได้เนาะต้องระบุว่าส่งไปไทยแล้วจึงรับอยู่ไทยได้เวลาเราไปรับก็เอาพาสปอร์ตเราไปยืนยันเอาเนาะต่อมาอานาเอื้อยขอถามแหน่อ่าคนที่โอนเงินมาเข้าบัญชีทิพย์เลยได้บ่เนาะแฟนโอนเงินจากต่างประเทศมาลาวเลยได้บ่เนาะเข้าบัญชีการค้าเจ้าได้บ่ได้เนาะพี่น้องคือก็เคยมีโอนมาจากแคนาดาเนาะซึ่งก็เข้าบัญชีการค้าต่างประเทศเป็นเงินดอลลาร์ของทิพย์เลยโดยการอันนี้มันก็จะเชื่อมโยงฮอดวิธีที่สามหรือว่าการโอนเงินจากอ่าต่างประเทศมาลาวด้วยวิธีที่สามก็คือโอนเงินจากธนาคารต่างประเทศเข้าธนาคารลาวเลยก็ได้เนาะซึ่งก็คือจะมีแบบฟอร์มอ่าอีกหนึ่งต่างหากเนาะตอนนี้ที่ทิพย์ฮู้มากก็คืออ่าอันที่หนึ่งก็คือจากอ่าบัญชีต่างประเทศเขาธนาคารการค้าทิพย์เลยโดยการโอนเงินออนไลน์หรือว่าอ่าผู้ส่งอาจจะเข้าไปทางธนาคารเพื่อส่งเงินในครั้งทำอิฐหรือว่าเฮ็ดธุรกรรมออนไลน์ก็ได้เนาะซึ่งต้องการหยังแหน่หนึ่งก็คือต้องการชื่อก็คือชื่อเต็มเป็นภาษาอังกฤษของธนาคารการค้าสองก็คือ swift code ของธนาคารการค้าซึ่ง swift code เอาอยู่ไสเอาอยู่หลังปึ้มบัญชีเนาะจะมีอยู่ในหั้นหรือว่าเข้าไปพิมพ์ในเน็ตก็จะมีให้เนาะแล้วก็อันต่อมาก็คือต้องการชื่อบัญชีของทิพย์เนาะชื่อจั่งใดแล้วก็ต่อมาก็คือเลขบัญชีของทิพย์แล้วต่อมาก็คือจะเป็นที่อยู่ที่อยู่คือที่อยู่ของทิพย์ก็คืออ่าต้องมีเลขคือคือคือต้องมีเลขเด้อทุกคนเลขเฮือนอะนะคืออยู่อยู่บ้านทิพย์นี่ก็จะมีเลขเลขเลขบ้านเท่าใดเนาะแล้วก็ตามด้วยหน่วยบ้านแล้วก็อ่าบ้านแล้วก็เมืองแขวงเนาะ แต่ว่าถ้าอันนั้นก็คือการขาดเนาะพี่น้องแล้วก็โอนเข้าได้เลย ซึ่งในการโอนทำครั้งทำอิฐเนาะก็จะใช้เวลาประมาณอ่าภายในเจ็ดมื้อเนาะจะได้รับเงินภายในเจ็ดมื้อและก็ถ้าเป็นครั้งต่อมาก็คือจะบ่เกินสามมื้อหรือว่าบางเทื่อก็ฮอดไวก็ประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อก็ฮอดเนาะนั่นอันนี้ก็คือมันจะง่ายแล้วก็มันจะเหมาะสำหรับการที่จะเฮ็ดธุรกิจหรือว่าโอนเงินหลายเทื่อเนาะนี่อันนี้ก็จังซั่นแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือธนาคาร เจ ดี บี นี่ก็มีบริการแบบว่าอ่าต่างประเทศสามารถโอนเงินเข้าบัญชีดอลลาร์ของ เจ ดี บี ได้เลยเนาะซึ่งต้องการหยังแหน่อันนี้ก็คือต้องการอ่าที่อยู่เนาะอ่าอันนี้เนาะเอาเอาไปทีลำดับ อันนี้ก็ผู้รับเงินเนาะก็อันน่ะชื่อผู้รับเงินแม่นหยังเนาะคือหมายถึงชื่อบัญชีรับเงินหั่นแล้วก็เลขบัญชีผู้รับเงินเนาะแล้วก็มีอ่าธนาคารผู้รับเงินก็คืออ่าธนาคารอ่า เจ ดี บี นี่เนาะแล้วก็มี Swift Code นี่เพิ่นก็จะมีให้แล้วก็ที่อยู่ของธนาคารนี่แล้วก็อันนี้ก็ธนาคารตัวแทนเพื่อโอนเงินเข้านำใช้ธนาคารลุ่มนี้ตามสกุลเงินที่ต้องการเนาะก็คือธนาคารใดแน่ที่สามารถโอนเงินเข้าอ่าธนาคาร เจ ดี บี ตัวนี้ก็จะมีในตะละในตาตารางหลุมนี้เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือจะมีอ่าอ่าเอ่อธนาคารจากต่างประเทศซึ่งก็คือ United Overseas Bank เนาะสิงคโปร์เนาะจากสิงคโปร์แล้วก็มี Swift Code ของตัวนี้นำเนาะแล้วก็ธนาคารอ่ากสิกรแบงก์ Public เนาะ co.th นี่ โอ แอล ที ดี นี่เนาะแล้วก็มีอ่าธนาธนศาสตร์บ่นี่ธนศาสตร์แบงก์เนาะ Public เนาะแล้วก็มีอ่าไซ ซี ไอ เอ็ม บี นี่เนาะ Thai Bank เนาะ Public แล้วก็ Bangkok Bank แล้วก็ United Overseas Bank เนาะนี่อันนี้ก็ที่โอนเงินเข้ามาได้เนาะพี่น้องนี่ก็คือสามวิธีการโอนเงินจากต่างประเทศเข้ามาลาวก็คือจะมีอ่าหนึ่งก็คือโอนเงินจากบัญชีไทยหาบัญชีไทย แต่ว่าคนลาวที่มีบัญชีไทยเนี่ยเพิ่นจะมาเฮ็ดการอ่าฝากเงินถอนเงินอยู่พี่เนาะแล้วก็วิธีที่สองก็คือโอนเงินผ่าน Western Union หรือว่า MoneyGram อันที่สามก็คือโอนเงินจากบัญชีธนาคารอ่าต่างประเทศเข้าบัญชีลาวได้โดยตรงหรือว่าธนาคารการค้าแล้วก็ เจ ดี บี นั่นเองเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นความรู้เพื่อว่าหลายคนกำลังเงินอ่าอยากส่งเงินมาให้ผู้สาวทางลาวบ่หรือว่ามาอ่าช่วยพี่ช่วยน้องเนาะหรือว่าอ่าเฮ็ดกิจกรรมอื่นๆเนาะอันนี้ก็เป็นการส่งเงินจากต่างประเทศมาลาวสามวิธีนี้แหละที่ใช้หลายในลาวเนาะพี่น้องที่ที่เห็นมาเนาะซึ่งถ้าถ้าได้แบบยังมีคำถามอยากรู้เพิ่มเติมเนาะก็สามารถถามไว้ทางด้านหลุมวิดีโอหรือว่าติดต่อทิปตามข้อมูลที่อยู่ด้านหลุมหรือว่า pin comment นั้นเนาะหรือว่าถ้าแบบอยากให้ทิปเฮ็ดคลิปตัวใดที่อยากรู้จะหาข้อมูลมาให้เนาะท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เนาะก็ อาจจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนเนาะสำหรับเรื่องเงินเรื่องการฝากเงินนี่เนาะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับหลายๆคนเนาะฉะนั้นก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่วยช่อง Thip channel เด้อเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย